สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น การบริหารโรงแรมระดับ 6 ดาวให้ประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ นอกจากเรื่องคนที่พี่วานดูแลบริหารเป็นอย่างดีแล้ว การใส่ใจในทุกๆรายละเอียดก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก และวันนี้ครับพี่วานก็มีคิวตรวจที่ไซต์ก่อสร้างเฟสใหม่ของศรีพันวา จะหรูจะสวยและจะใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวได้รู้กันครับ นี่คืออะไรครับ
คือเป็นโรงแรมใหม่ในศรีพันวาหนึ่งเลยอะถ้าเกิดมองจากข้างนอกจะเป็นทรงเหมือนใบไม้ ไอ้ไม้นี่ทำสีอะไรพี่รุธ
สีขาวเหมือนตรงระเบียงห้องครับ
มันจะ stain หรอ
ทำไม
พอน้ำหยดลงไง มันจะเป็นด่างเหรอ
อ๋อ ไม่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 หรอกครับ
อันนี้คือเขาขายอย่างนี้กันอยู่แล้ว
ไม่มีครับวันนี้สั่งทำเฉพาะไซส์นี้เลยครับก็จริงเขามองให้เหมือนเป็นรูปกิ่งไม้ใบไม้อะครับ
นี่เราก็เข้ามาในเพนท์เฮาส์แต่ยังไม่เคยเห็นวิวนี้ยังไม่ได้ชุดขึ้นมา
นี่คือเพนท์เฮาส์แล้วเหรอ
นี่เพนท์เฮาส์เพนท์เฮาส์คืออยู่ชั้นบนสุดเพนท์เฮาส์
อ่ะแล้วถ้ามันเป็นแบบเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงอะ
เข้ามาก็จะมีเนี่ยก็เป็นห้องนั่งเล่น มีโต๊ะอาหารมี lounge
โซฟาใส่ตรงไหน
โซฟาตรงนี้
อ๋อตรงนี้ ครับ
นี่คือแบบนี้ ประมาณอย่างนี้
แล้วเวลาทำจริงๆแล้วอ่ะมีปรับแต่งอะไรอีกป่ะอย่างที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
เยอะ <laughs> ตลอดเวลาหินแล้วก็เปลี่ยนมา3 รอบแล้วมันแบบ
เปลี่ยนก่อนมาใส่หรือว่าติดแล้วก็เปลี่ยนติดแล้วก็เปลี่ยน
ติดแล้วก็เปลี่ยนเพราะพี่จะโดนพวกเราจะโดนด่าทำไมไม่ confirm ทุกอย่างก็ confirm แล้วแต่พอดูหน้างานมันน่าเปลี่ยนไง ห้องน้ำเราดูในส้วมเราก็สามารถกางปีกได้ห้องน้ำจะกว้างเป็นพิเศษประตูจะเปิดอย่างนี้ แต่อันนี้ต้องออกนะทำดีไซน์เพิ่ม
มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นแผงแบบแผง
แผงตกแต่งแล้วอาจจะมีวางของโชว์อะไรได้
ตกแต่ง เกะกะปะวะ
ไอ้นี่แกรนิตใช่ไหมครับ
เป็นหินอ่อนใช่ไหมหินอ่อนเขียวป่ะที่เขาเรียกว่าหินอะไรนะ
ครับเป็นหินอ่อนตัวไป spider green ครับ
สีเขียวทำไมถึงเลือกสีนี้
สีเขียวสีมันสวยแล้วมันมี texture มันไม่ลื่น
อืม
มันมี grip ในน้ำมันได้แบบ grip เนาะ
อ่า
grip
อ่า เข้ามาตรวจงานบ่อยป่ะครับ
ก็มาจริงๆก็ทุกอาทิตย์นะครับ
ทุกอาทิตย์จุกจิกไหม
ครับ นิดนึงครับนิดนึง
ฮะ เนี่ยดูสระว่ายน้ำข้างล่างดิ ข้างล่างก็จะเป็นเนี่ยเป็นเลานจ์ข้างล่างมีบาร์แล้วอีกชั้นก็เป็นร้านอาหาร
ผมสังเกตแล้วพี่วานนี่ถามตรงนี้เลย
ฮะ
ทำไมศรีพันวาเน้นเรื่องสระว่ายน้ำมาก
ก็มันเป็นพูลวิลล่าไง <laughs> เราตั้งใจเลยว่าเราจะเป็นพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดถ้าเกิดไปบาหลีไปฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยก็จะมีสระว่ายน้ำแต่มันจะเล็กกว่าเราเยอะใช่ครับ ตอนแรกพี่เอาสระน้ำดึงไปตรงนู้นเนี่ยเขาบอกให้พอแล้วพอแล้วซึ่งผมก็เชื่อเขา
<laughs> เอาอีกดีเอาอีกหน่อยนะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทัน
<laughs>
ใช่
ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี่เป็นวิลล่าหมดเลย
ใช่วิลล่าหมดเลยวิลล่าหมดเลย
แต่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเหมือนกับโรงแรมขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่รวมกันได้หลายๆ
ใช่
หลายๆ
ใช่เพราะตอนนี้พี่
ห้อง
pool suite แค่7หลังเองซึ่งเต็มตลอดปี
นี่จะเพิ่มอีกกี่ห้อง
ซึ่งไม่พอ 20บวก10เพนท์เฮาส์
นี่ทั้งหมดกี่ล้านครับ
ก็เกือบ 600-700 ล้านตึกเนี่ย
700 ล้านตึกนี้
ตึกเนี้ย
ผมขออนุญาตถามได้ไหมฮะกี่ปีคืนทุน
ฮะ อันนี้แล้วแต่เพราะพี่อาจจะเข้าตลาดหุ้นขายเป็น property fund ก็ภายในปี2ปีคืนทุนแต่ถ้าเกิดเป็น business plan ธรรมดาก็5ปี6ปีคืนทุน4-5 ปีนะ
โอ้ นี่ไงมองอย่างนี้นี่เห็นศรีพันวาทั้งหมด หนึ่ง
นี่คือ 20% ของศรีพันวา
อ๋อ
20% ใช่ครับ
ดูเหมือนพี่วานจะเป็นคนที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตแบบ extreme มากนะคือสุดทุกอย่างปาร์ตี้สุด
ชอบชีวิตแบบสนุก
ทานก็ชอบทานสุดๆอะไรก็สุดๆทำไมถึงชอบทำอะไรสุดๆแบบนี้ครับ
ครับ ฮะ ชอบของดีชอบของดีฮะ ชีวิตเนี้ยเรามีชีวิตเดียวแต่ถ้าเธอเราตายไปนะสมมติจะทำดีมากอาจจะเกิดมาเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งอาจเป็นอีกชีวิตอีกแบบหนึ่งก็ได้
ครับ
ซึ่งพี่ก็บอกว่าต้อง enjoy enjoy ชีวิตนี้แบบเต็มที่โดยไม่เอาเปรียบใครไม่รังแกใครไม่โกงใคร
มีภาพของพี่วานเนี่ย ใน Instagram ถ่ายรูปเรือสำราญลำเริ่มเลยแล้วเขียนว่า
อ่า
my dream
โอเคฮะ my dream ใช่อยากมีเรือสำราญเป็นของตัวเองใช่เพราะ
คืออะไร อยากมีเรือสำราญเป็นของตัวเอง
พี่แบบ เราก็ชอบสิ่งนี้
ดูมันเป็นวัตถุนิยมนะจริงๆแล้วอ่ะ
วัตถุนิยมใช่ครับยอมรับเลยช่วยไม่ได้ใช่
ดูมันเป็นว่าแต่ในทางกลับกันเนี่ยไอการเสพติดหรืออยากได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ดีเราจะไปปล้นเข้ามาเราจะไปเอามาเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหม
ใช่ ฮะหรือไปโกงคนอื่นมาก็ไม่เอาใช่คือสิ่งที่เราต้องซื้อจากเงินที่เราได้มาไม่ใช่ว่าไปขโมยเงินคนอื่นมาซื้อพี่ก็ไม่ทำอย่างนั้น
อยากได้ของที่ ซึ่งมันเปรียบเสมือนเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เนี่ย
ทำงาน
ตั้งใจทำงานป่ะ work hard ป่ะ
ใช่ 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 ตอนนี้ชอบ
มีหลายคนเนี่ย อิจฉาชีวิตของพี่วาน
อ๋อ
มีรีสอร์ทเวลามีบ้านอยู่ติดริมทะเลสวยงาม
ฮะ ฮะ
มีชีวิตหรูหราฟู่ฟ้า
ฮะ อ่า
พี่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองน่าอิจฉาไหม
ก็ ถ้าเกิดเขามองแค่นั้นน่ะ มันก็ได้ฉายดิ <laughs> ได้ฉายมากๆด้วยถ้าเกิดถ้าเขาเห็นสิ่งที่ถ้าเกิดเขาเสพสิ่งที่พี่ นำเสนอตลอดแต่มุมซีเรียสมันก็มีเยอะมากเหมือนกันอาจจะเยอะกว่ามุมสนุกกว่าเยอะ
คุณผู้ชมครับตลอดเวลาที่เปอร์มาอยู่กับพี่วานที่ศรีพันวาเราจะสังเกตเรื่องราวของชีวิตแล้วก็แม้กระทั่ง วิธีการปฏิบัติตัวของเขาต่อทีมงานของเขาแล้วก็การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเราจะเห็นและรู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิตมากๆทุกๆอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นบันเทิงนั่นเนี่ยมันก็แฝงไปด้วยเรื่องของการเต็มที่กับการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนั่นอาจจะเป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งที่ทำให้ศรีพันวานั้นกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างและก็หลายๆอย่างที่พี่วานทำนั้นประสบความสำเร็จก็ได้นะครับก็สำหรับใครที่ติดตาม Perspective ในวันนี้หวังว่าจะได้เอาข้อคิดดีๆเรื่องราวดีๆที่ได้จาก Perspective ของพี่วานเองได้ไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณหรือว่าใช้ชีวิตของคุณในแบบของคุณเองนะครับก็เลือกเอาไปปฏิบัติใช้ก็แล้วกัน
ครับผม ครับ
สำหรับใครที่มองพี่เป็นแบบ ไอดอล
อ๋อไม่
อยากจะบอกอะไรเขาหน่อยอ่ะ
พูดไม่ออกครับคิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออก คิดไม่ออก
เท่าที่ผมทราบนี่พี่ทันไม่เคยยอมให้สัมภาษณ์ในสื่อใดๆเลยทำไม
ในความคิดพี่เราคิดว่าตัวของมันต้องขายของ ไม่ใช่ตัวเจ้าของไปขายของ
ก็มีความใฝ่ฝันอยากทำรีสอร์ทของตัวเองความรู้สึกนี้ตั้งแต่ตอนอายุ 24
24
รีสอร์ทของ Scenery Success แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ถือว่าสำเร็จแล้วก็ได้เงิน แต่ไม่ค่อยได้ความสบายใจ
รู้สึกแบบนั้นทำไงต่อครับ
ผมจะปิดรีสอร์ทนะ
พี่คิดจริงๆเหรอว่าวันหนึ่งพี่จะมาเป็นเจ้าของฟาร์มแกะแบบนี้
พี่คิดว่าถ้าพี่สามารถที่จะดำรงชีพไปจนกายหยาบมันค่อยๆล่วงไปแล้วใจยังอิ่มเอิบอยู่ อันนั้นน่ะคือความสุขที่สุด
วันที่ล้มลง และจะยิ้มสู้ไหวเพื่อใครสักคนที่รักและหวังดี หนึ่งชีวิตที่มีเวลาเท่านั้นจะตอบ คำถาม ให้เวลาเท่านั้นพิสูจน์ หัวใจ เวลาเท่านั้นจะตอบ